สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ เราก็อยู่ในเกมเดิมเลยนะเพื่อนนะคือเกม NinoKuniCrossWorlds นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาใน อี พี ที่พิเศษกว่า อี พี อื่นนะครับคือเป็น อี พี Special แล้วกันให้คำว่า Special เนาะ เพราะว่า มันจะเป็น อี พี ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการแนะนำระบบเกมแนะนำ patch อะไรทั้งนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาพูดในประเด็นที่ว่าถ้าเรามีคุณผู้ชายนะครับ หรือมีแฟนเนี่ยที่เล่นเกมเกมนี้นะครับ เราในฐานะแฟนหรือคุณผู้หญิงอย่างเงี้ย เราจะสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้างนะครับ ผมสรุปคร่าวๆมาเป็นหน้าที่สิบประการแล้วกันนะครับ <laughs> ให้อารมณ์เหมือนหน้าที่เด็กเอ๋ยเด็กดีไงไม่รู้อะ <laughs> แต่ว่าพยายามจะสรุปให้มันแบบเป็นเลขกลมๆนะ จะได้แบบจำได้ว่าเออสิบข้อเนี้ยมีอะไรบ้างแล้วเผื่อจะจำทำง่ายๆอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆถามว่าต้องทำครบไหม ผมว่าไม่ต้องทำครบก็ได้นะ ทำแค่บางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เบียดเบียนเวลาเรา แล้วก็เราก็ช่วยเขาได้ในแบบในที่เราก็สบายๆอะไรอย่างงี้ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ก็คือเหมือนเหมือนช่วยกันเล่นอะไรเงี้ย เป็นบอทมนุษย์ให้เขาหน่อย <laughs> ในบางอย่าง ในบางอย่างนะ นะฮะ ก็เดี๋ยว ผมว่าเรามา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือผมว่าอย่างแรกเลยนะ ที่เราจะช่วยเขาได้นะครับ ก็คือ เราต้องพยายามโอนเงินให้เขานะฮะ What? What the fuck? โอนเงินเพื่อให้เขาไปเติมแพ็คนะครับ เพราะว่าแพ็คเกมนี้มันน่าเติมมากครับ ถ้าเกิดเราโอนเงินให้เขาเนี่ย เขาจะ ยิ้มจนแก้มปริแน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วงฮะ คือเขาจะรักคุณแบบหัวปากหัวปามไปเลย <laughs> ไม่ใช่หลอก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 ฮะหลอกหลอกขอโทษขอโทษครับ อ่ะ มาเดี๋ยวผมว่าเราเรามาเข้าประเด็นจริงจังกันเลยดีกว่านะฮะ อ่ะ มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะเพื่อนๆนะ คือถ้าเกิดเราเห็นว่าแฟนเราเขาเปิดคอมทิ้งไว้เนอะ แล้วแบบเป็นการบอทนึกออกปะ แต่ทีเนี้ย พอเรามาดูอีกทีหนึ่งเรามาเห็นว่า เอ้ย ตัวละครเขาหายไปแล้ว หรือแบบหน้าจอมันดับไปแล้วในเกมเนี้ย แสดงว่าเพื่อนๆนะ แสดงว่าตัวละครเขาตายนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ หน้าที่ของเราเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วครับ เราต้องเอาตัวละครเขาไปวางใหม่นะครับ โดยการที่เราต้องมี ไอ ดี password เขาก่อนนะครับ ในการล็อกอินเนอะ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็อาจจะมาดู map เลยว่า หนึ่ง คือ อ่ะ เลเวลเราสังเกตก่อนนะเพื่อนๆนะ เลเวลเราอยู่ประมาณไหนนะครับ แล้วก็ จุดที่ฟาร์มได้อะมันจะเป็นตรงนี้นะครับ คือโดยส่วนมากแล้วอ่ะ เวลาที่อ่าตัวละครตายลงอะครับ เขาจะอยู่ map เดิมนะ เราก็พยายามสังเกตดูว่า เออ แบบ ถ้าเกิดเราไม่รู้จริงๆอ่ะ ก็ ก็ลองเดาๆนะครับว่า เขาน่าจะฟาร์มอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จริงๆอ่ะ ขอแค่เลเวล monster อ่ะ ใกล้เคียงกับเราก็พอแล้ว ก็คือลองดูเอาครับ เพื่อนๆก็ลองแบบเอาตัวของเขาไปไปวางใหม่เนอะนะครับ อย่างที่สองเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการตรวจดูว่า ขวดยาเติมเลือดหมดหรือเปล่า ก็คือมันจะอยู่ซ้ายบนตรงนี้นะเพื่อนๆนะ คือถ้าเกิดตรงนี้มันหมดอ่ะ เราต้องไปซื้อเพิ่มก่อนนะครับ ไม่งั้นเราเปิดใหม่ก็ตายอยู่ดีนะครับ โดยการกดเข้าไปที่ตรงนี้และกดร้านค้านะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ กดตามนี้นะ ร้านค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ potion ของใช้นะ เพื่อนๆก็ลองกดซื้อเลยว่าใช้อันไหนนะครับ ก็ ถ้าทิ้งไว้คืนนึงอ่ะ ผมว่าก็เซตหนึ่งก็พอละนะครับ ก็คือ max เลยนะครับ ห้าสิบ หมื่นห้าอย่างเงี้ย ก็คือเพื่อนๆกด max เลยไม่ต้องคิดมากนะครับ กด max ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมันมันจะมันจะขึ้นมาเด้ง auto เองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะนะครับ ก็ หน้าที่แรกผมว่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการสังเกตธาตุนะ อย่างเช่น สมมติเราจะฟาร์มเนี่ยครับ สีแดงธาตุไฟเนอะนะครับ สีสีเขียวธาตุไม้นะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับ เลือกอาวุธที่เหมาะ หรือว่าบางทีเขาจะเซตไปตรงนี้เนาะ เราจะ set set แบบ set set ตัว deck ไว้ให้นะครับ แล้วก็กดเลือกตาม deck เขาเลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีอ่ะ เพื่อนก็ลองดูว่าอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหมธาตุไฟธาตุพืชธาตุอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ใช้อุปกรณ์เปลี่ยนตามนั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยน Imagine นะครับ เปลี่ยน Imagine ตามนั้นก็คือเรามากดตรงนี้ แล้วก็กด Imagine ตรงนี้ร่วมทางนะครับ แล้วเราก็มาเลือกอัตโนมัตินะเพื่อนๆนะก็เลือกธาตุนั้นก็ได้ สมมติว่าเราไม่รู้จริงๆอ่ะ เราก็เลือกธาตุที่แบบชนะทางไปเลยแล้วกัน ง่ายดี ยังไงก็ไหวนะครับ ไม่ต้องห่วงเนาะ ต่อมานะครับ หน้าที่ที่สองนะครับ ก็อาจจะยุ่งยากขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ก็คืออาจจะแบบเราแบบมาดูนะแล้วเราแบบคอยเช็ค map นิดนึงนะครับ ก็คือมาเช็ค map อย่างเช่นกดตรงนี้ครับ กด world map เนาะ เราพยายามหาสัญลักษณ์ตรงนี้เพื่อนๆ อันเนี้ยนะครับ ซึ่งเขาก็คือแม่ค้าพเนจรนะ อ่ะผมไปให้ดูเลยนะครับ คือแม่ค้าพเนจรเนี่ยเขาจะเกิดทุกสองชั่วโมงนะครับ อันนี้คนที่ไม่เล่นนะ ผมบอกคนที่ไม่เล่นเลยครับ เขาเกิดทุกสองชั่วโมงปกติแล้วคนที่เล่นเกมเนี่ยเขาจะพยายามไปดูเพื่อมีของอะไรที่น่าสนใจนะครับ แต่ในกรณีที่ว่าเราเนี่ยไม่มีความรู้นึกออกปะคือเราไม่ใช่คนเล่นเกมเราไม่มีความรู้อ่ะแต่เรารู้แค่ว่านี่คือแม่ค้าพเนจรนะนะครับ เรามาก่อนนะครับ เมื่อเราเห็นเรามาก่อนครับหนึ่งคือเราตรวจเช็คก่อนว่าของอันเนี้ยครับที่แจกฟรีนะครับเนี่ยตัวอย่างที่คำว่าฟรีเนี่ยยังเหลือไหมถ้าเกิดเหลือซื้อไปเลยนะครับเพื่อนๆเหลือซื้อไปเลย แล้วก็ถ้าช่วงนี้ผมแนะนำอ่ะพวกอาหารอย่างเงี้ยพยายามซื้อให้เขาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาทำกิจกรรมเรื่องของอีเวนต์ทำอาหารนะครับนะประมาณนี้นะ หน้าที่ที่สองนะครับ จบไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยวหน้าที่ที่สามนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นเวลานิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของ part บอสนะครับ เดี๋ยวออกมาหน่อยฮะเดี๋ยวมัน lag ก็กดมาในส่วนของการท้าทายตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะมี World Boss กับ Field Boss นะครับ ซึ่งเราพยายามจำเวลาของ Field Boss แล้วกันนะครับ ก็คือ Field Boss เนี่ยเขาจะเกิดทุก สิบโมง ทุก หก ชั่วโมงครับ มีเริ่มจาก สิบโมงนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาแล้วก็ ยี่สิบสี่นาฬิกา สี่ทุ่มนะครับ แล้วก็ช่วงตีสี่นะ <laughs> ตีสี่อาจจะโหดร้ายไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ลองดู ผมว่าเราก็ช่วยเขาเล่นได้นะครับ ก็คือเรื่องการลงบอสเนอะก็คือเวลาที่เพื่อนจะลงอะครับ เราเช็คก่อนว่าแบบเนี่ยเห็นไหมเหลือกี่ทีจะปรากฏเนี่ยเหลืออีกยี่สิบมั้ยเวลาจะมีตอนนี้เลยนะตีสี่สิบโมงสี่โมงเย็นแล้วก็สี่ทุ่มนะครับเพื่อนๆนะ เราก็ดูตามนี้นะครับ แล้วก็เราก็ไล่บอสนะครับ โดยปกติแล้วว่าถ้าเกิดคนเล่นนานๆแล้วเขาจะไล่ตั้งแต่บอสที่สองนะครับ ก็คือน้องเห็ดนะ มันชื่อเห็ดหรือเปล่าวะซิลเบีย น้องเห็ดผมเล่นน้องเห็ดนะนะครับ ก็ก็ไล่มาแล้วโดยการกดแบบ teleport ไปนะครับ แล้วจริงๆ channel เนี่ยครับ มันจะมีรูปสัญลักษณ์ของบอสอยู่ข้างหลังนะครับเพื่อนๆ ก็ลองดูว่าอันไหนมีแล้วก็ warp ลงแล้วก็ตีให้เขานะ เราก็กดตีให้เขานะครับ อ่ะต่อมาส่วนของ World Boss นะครับ ซึ่ง World Boss นะครับเวลาเกิดเขาจะต่างจาก Field Boss อะครึ่งชั่วโมงโดยเพื่อนไม่ต้องจำก็ได้ รู้แค่ว่าถ้า Field Boss เกิด World Boss ก็มาแล้วนะครับ เราทำด้วยการเช็คตั๋วนะเพื่อนนะว่าแบบ ตั๋วของของแฟนเราอย่างเงี้ยหรือคนรู้ใจเราอย่างเงี้ย มันเกินเจ็ดใบไหมถ้าเกิดเพื่อนเห็นว่าเจ็ดแล้วนะครับให้รีบลงนะ เพราะว่าในกรณีที่ว่าเราเก็บตั๋วเกินนะครับมันจะเสียตั๋วโดยปรับศูนย์เปล่าเลยเปล่าประโยชน์ไปเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับก็เราช่วยดูส่วนนี้นะว่าแบบ เพราะบางทีคนที่เล่นเกมนี้หน้าที่มันเยอะนะเพื่อนนะมันหน้าที่มันแบบ ไม่ใช่แค่เอาตัวไปทิ้งฟาร์มแล้วจบนะนึกออกปะมันมีเยอะกว่านั้นมากเลยนะครับผมพูดจริงๆนะ <laughs> ก็ถือว่าช่วยกันนะครับแล้วก็อย่างที่สี่เลยนะครับอันนี้ผมว่าสาวๆอาจจะชอบหน่อยเรื่องของการ Harvest Moon นะเก็บผักนะฮะ โดยเราเข้ามาที่คำสั่งนะครับแล้วก็เข้ามาที่ Imagine แล้วก็เข้าเข้ามาตรงที่ป่าของ Imagine ตรงนี้กดเข้าไปนะครับ เฮ้ยมันมีแจ้งเตือนอะไรเอ่ย อ๋อไม่มีอะไรครับผมแค่ไม่ได้วางของนะฮะ อ่ะนี่ฮะสาวๆหลักๆเลยคือพวกนี้ครับพวกแปลงผักนะจริงๆถ้าเกิดว่ามันมันเสร็จแล้วเนี่ยครับมันจะขึ้นเป็นแบบผักเต็มเลยนะเดี๋ยวผมเร่งให้ดีกว่าเราจะได้เห็นภาพนะกดเร่งเลย อืมมาเลยฮะ แต่ว่าพอดีผมมีคุณจริงๆเห็นไหม คุณจริงๆเขาก็จะเก็บออโต้โดยแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องผมไม่ต้องสั่งนะฮะ อ่ะเมื่อสาวๆนะครับเห็นแปลงผักเต็มแบบนี้แล้วนะครับอย่ารอช้านะสาวๆอย่ารอช้านะ ให้รีบเก็บนะครับนี่คุยทำไม ให้รีบเก็บนะโดยการเราอยู่ตรงแปลงผักเห็นไหมครับเราก็กด เก็บเกี่ยวฮะ กดตรงตรงนี้นะครับฝาครับ แล้วก็กดปลูกฮะ เห็นไหมครับแล้วก็ปลูกนะแล้วทีนี้ถ้าให้ดีแบบ very good นะเราจะต้องรดน้ำด้วยนะฮะ แต่ส่วนมากผมก็ไม่รดผมขี้เกียจนะ นะครับก็นี่นะเฮ้ยผมเห็นคุณชิงกำลังเคาะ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 เออทำงานดีอยู่นะ นะครับ เราก็มาเก็บผักนะสาวแล้วเราก็มาเก็บแบบเก็บจนหมดนะครับแล้วก็ปลูกใหม่จนหมดนะครับ อ่ะผมทำดูแค่สองแปลงแล้วกันนะครับ มันก็จะมีเนี่ยแปลงผักแล้วก็จะมีต้นไม้ครับถ้าต้นไม้เนี่ยเราต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ไปเตะต้นไม้นะครับ จะได้ผลไม้มานะ เราก็จะมีส่วนของนี่ข้าวโพดนะ สาวๆก็มาเก็บแล้วก็เหมือนเดิมนะแล้วก็เอาไปปลูกแล้วก็รดน้ำนะครับอันนี้ผมว่าง่ายชิวๆ บางคนชอบหลายคนชอบนะฮะ <laughs> ก็ง่ายดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนที่ห้านะอ่ะผมออกจากป่าก่อนนะครับ โอเคเพื่อนๆมา กลับมาในส่วนที่ห้านะข้อที่ห้านะครับที่เราช่วยเขาได้นะก็คือเรื่องของเขตแดนมิติมันคืออะไรนะครับก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็การท้าทายเหมือนกันนะครับ กดเข้าไปที่เขตแดนมิติ นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆอ่ะไม่รู้จะลงอะไรนะครับก็ช่างมันเถอะ <laughs> ลงอะไรก็ได้ที่เวลสูงที่สุดจำไว้แค่นี้นะโดยการตรวจสอบให้เขาหน่อยนะครับ อ่ะเหมือนเดิมนะเหมือน World Boss เลยนะครับมาเช็คตั๋ว นะครับว่าตั๋วอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยเห็นไหม ผมเจ็ดใบแล้วนะครับผมจะต้องลงแล้วนะครับถ้าเกิดเราเห็นว่าแฟนเราอ่ะเอ้ยตั๋วมันถึงแล้วนี่ เราต้องลงให้เขานะครับโดยเลือกจากว่า ขั้นที่สูงที่สุดนะเลือกขั้นที่สูงสุดแล้วกดสมัครเข้าร่วมนะครับสมัครจับคู่นะครับก็สังเกตดูนะไม่ต้องซีเรียสว่าต้องดันไหนนะครับก็ผมว่าถ้าเกิดช่วยเขาก็มันก็ได้ทุกดันแล้วสุดท้ายเราเราต้องลงหมดอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ คร่าวๆที่ช่วยเขาเนาะ ต่อมาข้อที่หกนะเรื่องของ Emergent ผจญภัยนะครับกดเข้ามาเหมือนเดิมครับท้าทายนะครับแล้วก็เข้าเข้ามาที่คำสั่ง Emergent ผจญภัยนี่เนาะ นะครับ ก็คือเราต้องมาตรวจตัวนี้เหมือนกันตรวจตัวนี้นะครับ ถ้าตัวสีฟ้าอันเนี้ยยังมีตัวเลขอยู่นะครับก็พยายามใช้ให้หมดนะครับถ้าเป็นไปได้นะก็ก็ตีอะไรก็ได้ให้เวลสูงที่สุดที่เราตีชนะนะครับโดยการกดอันนี้ครับแล้วกดโจมตีนะครับแล้วก็กดอัตโนมัติก็ได้นะครับหรือว่าจะจัดธาตุก็ได้แต่ว่าผมว่าอัตโนมัติก็พอแล้วนะครับ แล้วเราก็ตีไปจนให้หมดนะครับเพื่อเพื่อตัวเองมันเป็นรายวันเนอะมันจะ reset ทิ้งเหมือนกันนะครับเขาจะได้ไม่สูญเสียทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ อ่ะมา เดี๋ยวข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดเนี่ยอาจจะเริ่มยากขึ้นมานิดนึงนะเพื่อนนะก็คือเรื่องของลานประลองอิมาเจนกดเข้ามาที่คำสั่งสนามรบนะครับมาที่ลานประลองอิมาเจนนะ ทำเหมือนเดิมเลยนะเช็คตั๋วว่าเขามีห้าใบเต็มไหมถ้าเกิดห้าใบเต็มอ่ะเราพยายามมาเช็คตัวนี้เปลี่ยนคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ ลองมาเช็คดูหน่อยนะครับว่าแบบค่าพลังเรากับศัตรูเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมถ้าเกิดต่างกันเยอะอ่ะเพื่อนๆสู้ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ สองหกเจ็ดกับสองเจ็ดหนึ่งอย่างผมอย่างเงี้ย ก็พยายามพยายามดูเรื่องธาตุด้วยว่าเราชนะธาตุเขาไหมนะครับ นะครับมันก็คร่าวๆที่ช่วยนะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราไปตีแพ้เขาอาจจะโดน <laughs> เราอาจจะโดนเขาบ่นได้นะฮะ อันนี้ก็ลองดูนะถ้าเกิดไม่ไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะมันมีส่งผลเรื่องแอตเทอร์ไลด้วยนะครับ อ่ะ ข้อที่แปดแล้วนะเพื่อนๆนะก็คือการเดิน quest รายวันนะครับซึ่งจริงๆแล้วปกติมันจะมี quest ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดมันจะมีชื่อ quest ว่า quest ล่านกนางแอ่นนะครับแล้วก็ quest ของ อะไรวะ ผมจำไม่ได้อีกอันหนึ่งอ่ะ เขาจะอยู่ตรงเนี้ย เออไปให้ดูเลยดีกว่านะฮะ นะครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะก็คือน้อง น้องอีกแหละ อ๋อชื่อ quest กวาดล้างผมลืมชื่อขอโทษนะ ชื่อ quest กวาดล้างงั้นเราก็พยายามมารับอ่าทุกวันให้เขาแล้วก็เดิน quest มันเป็น quest auto นะเรากดแค่คลิกนี้เดี๋ยวเขาจะเดินไป auto เองนะครับ เราก็ quest โน้ตต้องแอนอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะคนนี้คุณลุงฮะ เราก็มากดรับให้เขาตรงนี้นะครับเกมน้องแอนนะก็คืออยู่ในเมืองหลวงนะครับเอลมอกด World Map นะครับแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ teleport ลงเลยนะครับกดตรง map นี้ก็ได้แล้วก็กด teleport มานะครับ โอเคนะผ่านไปแล้วกี่ข้อนะ แปดข้อแปดข้อแล้วใช่ป่ะเออแปดแล้วนะครับ ส่วนข้อเก้าอันนี้ชิวๆนะฮะกดรับของรายวันให้เขาแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของอันนี้นะฮะ อ่ะอันนี้นะฮะก็คือ mission นะครับภารกิจรายวันนะครับก็ เรามากดรับของพวกนี้ครับ นะครับกดรับ mission แล้วก็กดของรายวันตรงนี้เขาเพื่อที่จะได้ของทรัพยากรมานะครับหรือว่าเป็นรายสัปดาห์ก็ ก็ถ้าผ่านแล้วก็กดรับไปเลยนะพอดีผมยังไม่ได้กดรับไปเฉยลืมนะฮะ โอเคฮะ คร่าวๆอันนี้ง่ายสุดนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ เรื่องของการเช็คอิน Kingdom อันนี้นะครับ อ่ะมาเราก็กดเข้าไปที่การเช็คชื่อนะครับเราต้องมาเช็คชื่อทุกวันนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อจะได้รับของด้วยแล้วก็ช่วย Kingdom เราด้วยนะครับ จริงๆอ่ะหน้าที่มันเยอะกว่านี้นะเพื่อนนะแต่ผมพยายามสรุปมาแค่แบบ สิบข้อพอแล้วอ่ะแค่นี้ก็หนัก <laughs> หนักกับคนที่เขาไม่เล่นนึกออกปะนะฮะ เราก็มากดตรงกระดานนี้แล้วก็กดเช็คชื่อนะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ มาที่คำว่าบริจาคกิวตรงนี้นะครับ อ่าเราก็บริจาคให้เต็มนะครับแต่ไม่ต้อง reset นะ นะครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาด่าเรานะ <laughs> เดี๋ยวจะบ่นเราอะเราก็เดินมาตรงนี้หาคุณแม่ค้าตรงนี้นะฮะ นะมาซื้อ อี เอ็กซ์ พี ที่ผมยังไม่ซื้อหรอ <laughs> ผมยังไม่ซื้ออีกเหรอ เออขอบคุณนะขอบคุณที่ทำคลิปนะผมเพิ่งรู้ผมไม่ได้ซื้อนะวันนี้ โอเคฮะก็หลักๆเราก็มาซื้อ อี เอ็กซ์ พี นะเพื่อนนั้นที่ผมซื้อ <laughs> ส่วนตัวไม่เกี่ยว แอบแฝงไปด้วยก็คือเรามาซื้อ อี เอ็กซ์ พี ให้เขาให้ทุกวันครับเขาจะได้แบบ อ่าไม่มันไม่เสียเปล่าเนอะเพื่อนมันไม่เสียเปล่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมว่าวันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้มันเป็น อี พี Special นะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาเกมนะครับ แค่แนะนำว่าเราช่วยอะไรเขาได้บ้างจริงๆอ่ะบอกเลยว่ามันเยอะกว่านี้มากๆเลยนะมันมีนอกเหนือจากนี้อีกแต่ว่าผมว่า เอาคร่าวๆประมาณนี้ช่วยแค่บางหน้าที่ผมว่าก็ถือว่าช่วยแล้วเอาจริงๆนะถือว่าช่วยกันเล่น เขาจะได้แบบรู้สึกว่ามันนั่งขมุกขมัวอยู่หน้าคอมเล่นอยู่หน้าหรือเล่นอยู่กับมือถือเยอะๆเพราะว่าจริงๆ activity ของเกมนี้มันเยอะถ้าเกิดคนที่เขาแบบ เล่นจริงๆนะครับก็เลยแบบถือว่าเป็นจุดที่คนละครึ่งทางนะครับเข้าใจกันแล้วกันนะเพื่อนๆนะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์ให้นิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดมีอะไรนะครับในข้ออ่าในความคิดเห็นนะครับติชมคอมเมนต์หรือแนะนำอะไรก็แล้วแต่นะครับยินดีเลยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม